สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่บางกะเจ้าครับไปพูดคุยกับคุณทวีศักดิ์ อ่องเอี่ยมครับหรือเจ้าของบางกะเจ้าฟาร์มครับและที่นี่ครับได้มีการบริหารจัดการพื้นที่ครับเพื่อปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ครับจนได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิคไทยแลนด์ครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ในส่วนของก็ผมเองนะครับ ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ฟาร์มเกษตรอินทรีย์แบบ Zero Waste นะครับ ซึ่งฟาร์มของเราเนี่ยนะครับก็คือ ระบบการจัดการทั้งหมดเป็นเกษตร อินทรีย์ทั้งหมดนะครับ แต่เราจะบริหารจัดการในเรื่องของการนำของเหลือใช้จากกิจกรรมหนึ่งไปสู่กิจกรรมหนึ่งเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อยอดเป็นห่วงโซ่ เพื่อจะไม่ให้เกิด waste ในพื้นที่ของเรานะครับ นี่คือทั้งหมดที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์แบบนี้นะครับ ส่วนแรกคือการปลูกไม่ว่าจะเป็น เห็ดโคนญี่ปุ่นผักนะครับเลี้ยงไส้เดือนนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ สุดท้ายนี่ก็มีเรื่องของการจัดการเรื่อง waste เรื่องขยะ ไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการจัดการไปพร้อมกัน ตรงนี้เราจะจัดอบรมนะครับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แบบ Zero Waste ให้กับฐานเรียนรู้ให้กับคนที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเป็น team building ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมา เรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อจะสร้างทั้งทั้งเรื่องของ awareness ต่างๆ ที่เขาจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยกับ ชุมชนด้วยยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ คนที่เอามาเรียนรู้แล้วก็ไปต่อยอดเพื่อที่จะจัดการในระบบของเขาเองนะครับ มีอีกหลายคนที่เข้ามาแบบนี้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ เห็นสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงมาเรื่อย ตั้งแต่เด็กเคยจับกุ้งจับปลาอยู่ในคลองนะครับ แล้วก็มีปลูกพืชนะครับ ปลูกต้นมงต้นไม้ปลูกผลไม้ต่างๆเนี่ย อันนี้คือความ ฝังใจในเรื่องของการทำการเกษตรตั้งแต่เด็กๆ สุดท้ายเรากลับมาเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเราจะกลับมาฟื้นฟู เกษตรของบ้านเรา ถึงแม้ว่าจะมีที่เหลือน้อยก็ตาม เราก็จะกลับมา ใช้ชีวิตแบบเกษตรเนี่ย เพื่อที่จะจัดการระบบเกษตรของบ้านเราให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ได้มูลค่าเพิ่มมากขึ้น เราเห็นถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อม ที่มันเกิดขึ้นกับเราต้องตั้งแต่ที่เราเด็กเราเห็นมันสภาพการความเปลี่ยนแปลงมันเยอะมาก นะครับแล้วมันมีส่งผลกระทบกับกับชีวิตเราเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นถึงเวลาที่จะต้องกลับมาจัดการมันโดยสร้างให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นจากจุดเล็กๆที่เรามีอยู่แล้วก็ขยายไปให้คนอื่น มีแนวร่วมนะครับในร่วมในการที่จะจัดการสิ่งแวดล้อมให้มันฟื้นกลับมาบ้างในบางส่วนที่สามารถทำได้ เรานะครับก็เรียนรู้จาก ศาสตร์พระราชานะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็บอกว่าเราจะทำไงก็ได้แต่ขอให้มีเศรษฐกิจพอเพียงแต่พอเพียงในแบบที่ที่เรา เรารู้เราตัวเราเองนะครับว่าเราจะพอเพียงเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือใช้หลักการของในหลวงเลยครับแล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเราเองนะครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งอาจจะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็คือเอาให้เข้าบริบทของเราในพื้นที่ของเราเอง เรื่องปัญหาที่เราเจอช่วงแรกนะครับเรื่องของการปลูกพืชนะครับอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยผมทดสอบทดลองเรื่องของการปลูกแบบอะควาโพนิก ปลูกพืชโดยใช้น้ำนะครับจากการเลี้ยงปลาครับอันนี้ก็เกิดปัญหาของเราขึ้นมาว่า ตัวปลาเราก็เลี้ยงได้โตก็ดีนะครับแต่ว่าก็เกิดปัญหาเรื่องของการใช้ใช้น้ำเยอะ ใช้น้ำเยอะต้นทุนสูงใช้ไฟฟ้าเยอะในการที่จะปั๊มน้ำแล้วก็ผักก็จะไม่โตในช่วงที่เรา ปลาเริ่มโตแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาดูว่าอันนี้เป็นจุดคุ้มทุนหมายถึงว่าทุนเราจมไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเปลี่ยนปรับปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับจากการที่เราเลี้ยงปลาไปด้วยปลูกผักไปด้วยเราก็เลยปรับใหม่ มาเป็นสู่วิถีธรรมชาติก็คือใช้ดินปลูกด้วยดินอันนี้ก็คือเราปรับปรับเปลี่ยนแก้แก้ปัญหาส่วนนี้ไปก่อนพอแก้ปัญหาได้ก็คือเราเราเปลี่ยนเลยเราเปลี่ยนวิธีการโดยมาเลี้ยงไส้เดือนก่อน พอเราเลี้ยงไส้เดือนได้แล้วเราก็มาปลูกผักต่ออันนี้ครับเป็นการแก้ปัญหาเริ่มเริ่มต้นของงานของเราที่นี่นะครับเราเลี้ยงไส้เดือนได้แล้วเนี่ยเราก็มาดูองค์ความรู้ใหม่ๆว่าเอ๊ะการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันใช้ใช้ต้นทุนอะไรบ้าง ทรัพยากรอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นต้องซื้อขุยมะพร้าวเราก็เปลี่ยนจากขุยมะพร้าวเป็น ก้อนเห็ดที่หมดอายุได้แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็ไปปลูกเห็ดก่อน แล้วก็ปรับใหม่ก็คือไปซื้อเห็ดก้อนก้อนเห็ดมาเลี้ยงแล้วก็ขอมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ได้จากก้อนจากก้อนเห็ดด้วยเราก็เอาตัวนี้มาปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนต่อนะครับพอเลี้ยงไส้เดือนได้เราก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมต้องเลี้ยงไส้เดือนแบบในโรงมืดๆอย่างเดียวเราก็ปรับใหม่อีก เลี้ยงไส้เดือนกลางแดดเราจะสามารถจะทำได้ไหมกลางแดดจ้าๆอย่างนี้เลยครับแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้เราเลี้ยงได้ไหมก็มาปรับไปอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่ามันเลี้ยงได้กลางกลางแดดพร้อมกับการปลูกผัก ตามทฤษฎีของในหลวงก็ได้ เกิดประโยชน์สี่อย่างจากการทำงานแค่ครั้งเดียว อันนี้ก็คือจุดเริ่มจุดเริ่มต้นของการค่อยๆต่อยอด แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในส่วนของแต่ละงานของเรา process การต่อยอดก็เกิดขึ้นการจัดการระบบ zero waste ก็จะเกิดขึ้นจากการที่เอาอีกสิ่งหนึ่งเหลือใช้มาไว้อีกที่หนึ่งแล้วก็ปรับกระบวนการผลิตให้มันสอดคล้องกันและลดต้นทุนด้วยอันนี้ครับตอนนี้ที่ที่ปรับไปเรื่อยจนตอนนี้ครบครบรอบหมดเรียบร้อย ก็ผลสำเร็จก็คือเรานะครับก็คือได้เป็นฟาร์มมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะครับของ Organic Thailand อันนี้ที่เราได้อยู่แล้วนะครับความสำเร็จในเรื่องของการเป็นปราชญ์ชุมชนนะครับการปราชญ์ของแผ่นดินของจังหวัดนะครับหรือว่าเป็น เจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบหกโมเดลเราก็ได้รางวัลนี้มา ซึ่งอันนี้เป็นความสำเร็จในเรื่องของ เหมือนเป็นเป็นโล่เหมือนเป็นโล่รางวัลที่เราได้มา แต่ในความสำเร็จจริงๆแล้วคือความภาคภูมิใจเนี่ยคือเรื่องของการจัดการระบบเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มันฟื้นฟูกลับมาได้นี่แหละครับ อันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุด
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับครูสุกรรณ์ สังข์วรรณะครับเกษตรกรดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการปลูกข้าวครับแล้วเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ปัญหาของภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบอยู่ในปัจจุบัน ในภาคอุตสาหกรรมธุรกิจขนาดใหญ่ ก็มีมาตรการช่วยลดภาวะโลกร้อนมากมาย หนึ่งในนั้นคือคาร์บอนเครดิต ตัวการหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเราเรียกว่าก๊าซเรือนกระจก ซึ่งมีสาเหตุมาจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ และอื่นๆ คาร์บอนเครดิตนั้นเป็นหลักการของการให้ความสำคัญกับหน่วยงานที่ใส่ใจต่อการเกิดก๊าซเรือนกระจก โดยให้สิทธิที่เกิดจากการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สิ่งแวดล้อม รวมถึงการกักเก็บหรือการดูดกลับด้วย จากกิจกรรมหรือโครงการ ซึ่งสิทธิดังกล่าวจะต้องมีการรับรองโดยหน่วยรับรอง ตามระเบียบหรือวิธีการของทางราชการ ที่เป็นที่ยอมรับและชื่อว่า องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือ อบก.เป็นองค์การมหาชน ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยวิเคราะห์ กลั่นกรอง และรับรองโครงการ สำหรับในเรื่องของการทำนา คาร์บอนเครดิตก็เข้ามามีบทบาทเช่นเดียวกับในภาคอุตสาหกรรม
เรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้เรา ในส่วนของทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะบอกว่าทำให้เกิด เกิด คาร์บอนที่ก่อให้เกิดโลกร้อนแก๊สนะคำว่าคาร์บอนเนี่ยใช้ใช้ศัพท์เดียวแทนแก๊สหลายๆตัว นะ ไม่ว่าจะเป็นมีเทนเป็นไนตรัสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็นไอ้แก๊สอะไรนะที่อยู่ในตู้เย็นตู้เย็นพวกนี้เขาจะคูณเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับเอาตัวง่ายๆกันกันที่ที่ที่เราวัดได้ง่ายๆที่สุดก็คือในเรื่องของการทำนาแบบน้ำท่วมขังนะซึ่ง โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะประเมินอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งตันการปลดปล่อย การปลดปล่อยหนึ่งตันก็คือหนึ่งเครดิต หนึ่งเครดิตเนี่ย ถ้าเรายังทำอย่างนี้อยู่ก็จะถูกปรับประมาณพันกว่าบาท ก็คือสลากคาร์บอนถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะเราจะถูกปรับอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาท มันไม่ใช่คาร์บอนที่ปล่อยมันเป็นแก๊สอื่นๆที่ convert กลับมาเป็นคาร์บอนประมาณหนึ่งเครดิต ทีนี้เขาก็บอกว่าเอาละถ้าเรามีนวัตกรรมตัวหนึ่งณวันนี้ก็คือ เอ ดับเบิลยู ดี Alternative นะ Wetting and Drying ก็คือเปียกสลับแห้ง โดยสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีวันแห้งอยู่แค่ หลังจากหว่านข้าวไปอยู่ประมาณสิบ วัน ที่แห้งหลังจากนั้นน้ำจะขังตลอดแล้วก็ไปแห้งก่อนเก็บเกี่ยวอีกวัน สิบถึงสิบห้า วัน ก็เขาคำนวณออกมาแล้วว่าเป็นคาร์บอนได้ประมาณหนึ่งตันเกษตรกรทั่วไปใช้น้ำไปทำระดับแล้วก็ใช้นวัตกรรมเก่าๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในเมื่อมี เอ ดับเบิลยู ดี ก็จะมีแห้งที่หนึ่งก็คือหลังจากการเอาน้ำเข้าและใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งแล้วปล่อยน้ำอยู่ใน stage ที่สองคือระยะ ที่หนึ่งและที่สอง คือเดือนแรกกับเดือนที่สองเนี่ยให้เขาแห้งอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันแห้งลงไปโดยฝังกระบอกเป็นตัวตรวจน้ำ นะกระบอกเนี่ยยี่สิบห้าเซนโผล่ขึ้นมาห้าเซนฝังลงไปยี่สิบเซนพอน้ำต่ำลงไปอยู่ใต้ดินประมาณสิบห้าเซน จากผิวกระบอกก็คือยี่สิบเซนเนี่ยนะครับ ก็เอาน้ำเข้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ไอ้ตัวเนี้ยได้หนึ่งแห้ง นะครับตัวที่สองก็คือเอาน้ำเข้าพอแห้งที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันเอาน้ำเข้าปั๊บก็จะได้อายุใส่ปุ๋ยหนที่สองตามปฏิทินทำนาพอดี พอใส่ปุ๋ยรุ่นที่สองปั๊บเราไม่ต้องเติมน้ำปล่อยให้น้ำเขาแห้งไปตามธรรมชาติ พอแห้งไปตามธรรมชาติปุ๊บก็จะแห้งไปอยู่ที่ต่ำสิบห้าเซนใช้ได้รากข้าวยังกินถึง หลังจากนั้นเอาน้ำเข้าครับเอาน้ำเข้าที่รักษาระดับน้ำแล้วเพราะว่าข้าวเราจะเริ่มระยะตั้งท้อง นะครับพอห้าสิบวันถึงสองเดือนนะครับจะเข้าระยะ พี ไอ ระยะสร้างตาดอกเพราะว่าข้าวเป็น terminal bud ตาเจริญตาเดียวต้องเปลี่ยนจากตาใบเป็นตาดอกในช่วงนี้ น้ำต้องมีมีความชื้นในดินนะครับเขาก็จะฟอร์มดอกความการเจริญเติบโตของเขาไปบานผสมเกสรกันไปอันนี้รักษาระดับน้ำอย่างนี้ตลอด ประมาณห้าเซนสิบเซน จนสุกแก่เหลืองปลายรวงก่อนจะเก็บเกี่ยวตามอายุประมาณสิบ ถึงสิบห้าวันถ้าหน้าฝนนี่สิบห้าวันปล่อยน้ำออกเลย ให้แห้งแห้งเพื่ออะไรให้เกิดออกซิเดชันเพราะช่วงนี้เราไม่ต้องการน้ำถ้าเอาไว้นานเพราะซากอินทรีย์มันจะเน่าอยู่แต่พอเราปล่อยแห้งปุ๊บจะเกิดออกซิเดชันก็จะลดการปลดปลดปล่อยแก๊สมีเทนเรื่องที่เรื่องที่หนึ่งคือการปลดลดการปลดปล่อยเรื่องที่สองจะทำให้ดินแข็งพร้อมที่จะรับน้ำหนักรถ combine ถ้าเราไม่เอาน้ำออกหรือในแปลงนาที่เราเอาน้ำออกไม่ได้จริงๆเนี่ย รถมันมีน้ำหนักต้อง เจ็ดแปด ตันบวกอีกกลายเป็นเก้าตันสิบตันมันจะลึกมากมันจะทำให้ดินเสียพื้นที่อันนี้คือหลักการปฏิบัติแต่ทีนี้การที่เราทำ เอ ดับเบิลยู ดี ได้สองแห้ง กับแห้งที่สามคือก่อนเก็บเกี่ยวเราทำได้เนี่ยเราจะลด การปลดปล่อยแก๊สมีเทนไปประมาณสักห้าร้อยกว่ากิโลประมาณครึ่งหนึ่งของครึ่งเครดิต ก็จะมีมูลค่าประมาณห้าร้อยบาทแต่ถ้าถ้าจะพูดในเรื่องของข้าวเนี่ย หนึ่งไร่คือหนึ่งเครดิต ที่นาปล่อยออกถ้าเราใช้ เอ ดับเบิลยู ดี ลดได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยบาทก็เอาเงินเหล่านี้เอามาจัดการอยู่ในการปฏิบัติการทำนาข้าวคาร์บอนต่ำ นะครับก็เรื่อง เอ ดับเบิลยู ดี เขาให้นวัตกรรมตัวนี้ตัวเดียวซึ่งผมเองเนี่ยตอนนี้กำลังทำในเรื่องนาสภาพไร่ ผมจะลดการใช้น้ำมากกว่านี้ แล้วก็ให้ convert คาร์บอนกลับมาให้ได้มากกว่านี้ ตอนนี้เรา convert มาได้ประมาณห้าร้อยกิโลเราจะอยากได้สักแปดร้อยกิโล พอได้แปดร้อยกิโลเนี่ย มันก็จะทำให้เกษตรกรได้เงินมากขึ้น เพราะอะไรทำนาในรอบเดียวกันเวลาเท่ากันแต่คาร์บอนได้มากขึ้น certify เท่าเดิม นะครับไอ้ผู้ขายยังได้เครดิตเท่าเดิมแต่ชาวนาจะได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มุ่งหวังตอนนี้กำลังทำงานร่วมกับกรมการข้าวนะครับในการที่จะเก็บ นาสภาพไร่ของผมก็คือเป็น เอ็น เอฟ นะครับจะพัฒนาจาก เอ ดับเบิลยู ดี นี่แหละ เพราะ เอ ดับเบิลยู ดี เขาให้เก็บที่ห้าเซนสิบเซนผมจะเอาแค่ moisture อย่างเดียวเลย จริงๆนะผมเรียกว่านาน้ำผ่านเพราะน้ำเราจำกัด เราจะเอาน้ำเข้าไปอยู่แปลงโน้นประมาณวันก็คืนแล้วก็ปล่อยมาแปลงนี้ก็หมุนเวียนแต่เราจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นในการบริหารจัดการน้ำในขณะที่น้ำน้อยลงคุ้มกับค่าจัดการไหมถ้าคุ้มมันก็เป็นไปได้เพราะเรามีรายได้เพิ่มจากปริมาณคาร์บอนที่ convert กลับมาครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณธนพร โพธิ์มั่นครับหรือเจ้าของฟาร์มเห็ดป้านาครับที่นี่ครับได้มีการทำการเกษตรครับระบบเกษตรอินทรีย์ครับได้มีการใช้ธรรมชาติดูแลกันเองเพื่อให้เกิดความยั่งยืนครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
การทำเกษตร ที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม คือที่เนี่ยนามองในเรื่องของที่นาบอกว่านามองเรื่องสุขภาพ ที่นี่อาหารต้องเป็นอาหารที่ปลอดภัย เราจะทำ แนวแนวในเรื่องของ อาหารปลอดปลอดสารนำไปสู่อาหารที่ปลอดภัย ซึ่งนาก็ได้ลงมือทำแล้ว อย่างนาทำในเรื่องของผัดไทยเห็ด นาก็มองอยู่แล้ว นามีเห็ด ซึ่งปลอดสารอยู่แล้วอ่ะนามี ต้นกุ้ยช่าย ซึ่งเราปลูกของเราเอง เอามาใช้ในนี้ หรือแม้ว่าผักข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นหัวปี watercress อ่าหรือตกแต่งจานให้สวยงามด้วยอัญชันหรือพวงชมพูอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยมันเป็นพืชผักที่มันกินได้ แล้วมันปลอดภัย เราไม่ได้สั่งมาจากข้างนอกเลย อันนี้คือนามองมองในเรื่องสุขภาพเป็นใหญ่ แล้วก็ทำให้มีทั้งอาหารตาอาหารใจตรงนั้นด้วยที่ทำก็คือสรุปง่ายๆก็คือที่เนี่ยมันจะเป็นเกษตรที่ปลอดสารนำไปสู่อาหารที่ปลอดภัย ดินต้องดี ดินดีจากการที่เราปรุง เราต้องเรียนรู้หลักในการทำดิน ที่นี่จะไม่ได้ใช้เคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง หญ้านายอมที่จะเสีย ให้คนเสียเวลาให้คนมาถากมาถางมาตัด เราจะไม่มีการใช้สารเข้ามาช่วยเลย นี่ในเรื่องของดิน แล้วในเรื่องของการปลูกผัก เราก็จะมองแล้วว่าผักที่เราปลูก มันจะไปต่อได้ยังไง จะต่อยอดได้ยังไงแล้วผักตัวไหนที่มันต้องใช้ ตัวช่วย อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยนะแอนตี้ในเรื่องการปลูกมะนาว เพราะนารู้ว่ามะนาวเนี่ยมันมีแคนเกอร์เยอะ แคนเกอร์มันจะช่วยเรา มันเราจะต้องหาสาร แรงๆมาใส่ นาก็ไม่คิดที่จะปลูกมะนาว คือนาป่วยพอนาลุกขึ้นมาได้ แล้วนาก็เจอเจอปัญหาในเรื่องมะนาวราคาค่อนข้างสูง ก็เลยคิดอยากจะปลูกมะนาว พอปลูกมะนาวนาก็เริ่มศึกษาเรียนรู้มะนาว พันธุ์ไหนที่เขา อ่าแคนเกอร์ไม่กิน นาก็เลยลองดูซื้อมาปลูก พอมาปลูกปุ๊บเรารู้เลยว่าอ่าพันธุ์ที่นาซื้อมาเนี่ยเรียนรู้นาเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะลงมือทำนาได้พันธุ์มาพันธุ์หนึ่งซึ่งเจ้าของเขาว่าจดสิทธิบัตรด้วย เป็นพันธุ์ลูกใหญ่เปลือกบางน้ำเยอะ เสน่ห์ของเขาคือกลิ่นหอม แล้วนาเองก็มาทำ ผลิตภัณฑ์ของนา น้ำชื่นอุลา ซึ่งนาเน้นในการใช้มะนาว นาก็เลยเนี่ยค่ะ เรามีมะนาวที่เราไม่ได้ใช้สารที่มันรุนแรง เราอยู่โดยธรรมชาติ หรือผักในสวนของป้านาที่ปลูก จะพยายามที่จะดูอย่างอย่างใบกุ้ยช่ายของนาเนี่ยแมลงไม่กินอยู่แล้ว เพราะเขามีกลิ่นของเขา แต่ถ้ามีแมลงที่เข้ามา เราก็จะมีฐานเรียนรู้ฐานหนึ่งของเราในการที่จะเป็นสารกำจัดแมลง โดยการที่หมักเอง แล้วก็มีกูรูที่เขาเก่งด้านนี้มาให้คำแนะนำเราไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักรสจืดรสขมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีความหลากหลาย แล้วเราก็ยังมีในเรื่องอาหารอย่างที่ป้านาบอกอ่ะ อ่านาเลี้ยงไก่ เพื่อที่จะมาใช้ในการทำผัดไทยแล้วนาก็ลดต้นทุนเขาโดยการใช้ แหนแดงต้นกล้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นการใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็ในบ้านของตัวเองด้วยในการทำ น้ำส้มควันไม้ ซึ่งซึ่งอันนี้นาไม่ได้ทำเองแต่ในชุมชนนามีเขาเผาถ่าน เขาก็มีน้ำส้มควันไม้มาจำหน่ายนาก็ใช้ของเขาตัวนี้น้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปรุงทั้งดิน บำรุงต้นบำรุงพันธุ์แล้วก็น้ำหมัก ลดขม น้ำหมักลดเผ็ดร้อน น้ำหมัก น้ำน้ำหมักนมสดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่ที่มีอยู่ในพื้นในในศูนย์นี้เลยซึ่งมันเป็นฐานการเรียนรู้ด้วยให้กับคนที่เข้ามาเรียนรู้ดูงานในนี้จริงๆมันมันมีความสำคัญด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วถ้าดินเราไม่ดีเราก็จะปลูกพืชไม่ขึ้นพอปลูกไม่ขึ้นเราก็ต้องเร่งเอานู่นใส่นี่ใส่เข้าไปนามองว่าตรงนั้นอ่ะมันคือต้นทุนแต่ในเมื่อที่นี่เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของความพอเพียงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรุงดินวิธีการปรุงดินแบบไหนเราก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้หรือการดูแลน้ำถ้าเราปล่อยให้น้ำที่นี่ อ่าเสีย เน่า มันก็ไม่เกิดประโยชน์กับ พืชผักรวมทั้งเจ้าบ้านด้วยแหละค่ะยุงก็จะมาเยอะแยะเพราะในพื้นที่ของนาเนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะให้ต้องต้องพยายามที่จะเอาอะไรก็ได้มาเติมให้เกิดออกซิเจนในน้ำให้น้ำไม่เสียเนี่ยในเรื่องของดินของน้ำที่นาทำนะ
คุณผู้ชมครับช่วงสุขใจที่พอเพียงในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคุณอดิสรณ์ ฉิมน้อยครับกันที่สวนตาก้านครับที่นี่ครับได้มีการอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ผมได้อะไรล่ะครับบางคนก็ตอบว่าผมได้สตังค์แต่ไม่ไม่ได้ได้สตังค์นะครับสิ่งที่เราได้เนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับ เรามีความพอดีเรามีความพอเพียง สิ่งที่เราอยากได้ก็คือเห็นได้ชัดก็คือได้ครอบครัวครับ ผมเนี่ยลูกๆผมทุกคนชอบสวนหมดทุกคน นะครับแล้วลูกๆผมก็เรียนหนังสือทุกคนแล้วก็ทำงานทุกคนแต่ทุกคนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยทุกคนมีหน้าที่ในส่วนของตัวเอง ที่จะเข้ามาทำสวนตัวเองสิ่งที่หายากที่สุดเรื่องการสืบทอด นะครับความภูมิใจก็คือไม่ได้หวังว่าเอ้ยทุเรียนผมจะมีลูกได้ปีละล้านหรืออะไรไม่ใช่ครับแต่ความภูมิใจของผมก็คือผมได้ ลูก นะครับได้ครอบครัวที่รักษา การอนุรักษ์ทุเรียนที่มีมาเป็นร้อยๆปีมันคงไม่หายไปรุ่นเราหรือรุ่นลูกเรามันยังอยู่ได้อีกไปเรื่อยๆถ้าเรารู้มีคนสืบทอด ถึงเราจะมีสวนไว้ตราบใดถ้าไม่มีคนดูแลเราปลูกพันธุ์ไว้สองร้อยพันสามร้อยพัน ภูมิใจเรา แต่สิ่งหนึ่งคือคือ พอลูกเขาไม่เอาไม่มีคนทำไม่มีคนสืบทอดต้นไม้ก็ตาย ถูกไหมครับเดือนเดียวก็ตายหมดแล้ว นั่นแหละครับคือความภูมิใจอย่าไปมองว่าความภูมิใจมันต้องได้เงินล้านบางคนว่ามีคนบอกว่าผมมาบ้า นะครับ มีแบบว่าเอ้ยเนี่ยบ้าไปแล้วมาปลูกทำไมไม่ได้ประโยชน์ แต่เขาไม่รู้ว่าผมมาได้ ได้ครอบครัวได้ลูกได้ อนาคตก็ได้หลานเพราะว่าเราสอนเขาไว้นะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งที่เราเป็นคนนนท์อนุรักษ์ทุเรียนนนท์นะครับผมเชื่อว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีพื้นที่ อนุรักษ์ทุเรียนนนท์เนี่ยมากที่สุด ก็ว่าได้ไม่ใช่ปลูกเยอะนะครับคำว่ามากที่สุดคือผมปลูกพันธุ์หลากหลายแล้วก็เยอะในหลายพื้นที่ที่นนท์เนี่ยเรามีสวนทั้งหมด สี่แปลง ในสี่แปลงของเราก็แปลงใหญ่ๆหมดแต่เราก็ใช้ใช้ว่าเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับแล้วก็พยายามให้มันเกิดให้ได้ พอที่นนท์เกิดปุ๊บผมก็ไปเกิดที่ปากช่องอันนี้ปากช่องนี่เกิดทีหลังนะครับปากช่องเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับก็ประมาณหกปีห้าปีเนี่ยก็ที่ปากช่องเราก็มีสี่ร้อยต้นสี่ห้าสิบสายพันธุ์ซึ่งถามว่าคนที่ดูแลก็คือลูกผมนั่นแหละ คือลูกบ้านผมเนี่ยเรียนในเมืองทุกคนนะครับเรียนในกรุงเทพทุกคนนะครับลูกสาวจบราชินีบนลูกชายจบสวนกุหลาบนะครับเขาก็ มีหน้าที่ก็คือพอปิดเทอมปุ๊บก็เข้าสวนด้วยกันทุกคน เราปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆปีนต้นไม้เป็น เก็บผลไม้เป็น เข้าสวนทุกวันหยุด เขาก็จะเกิดความรักความหวงแหนในสิ่งที่เขาเคยมีมาตั้งแต่เด็ก นะครับ มันก็เลยทำให้ อย่าง เด็กไปเรียนในเมือง วันอาทิตย์ต้องไปเรียนพิเศษเนี่ยแต่ลูกผมมาอยู่กับสวน นะครับปัจจุบันนี้ก็แม้แต่วันหยุดจะให้ออกไปข้างนอกยังไม่อยากออกเลยเขาก็อยู่ในสวนเนี่ยนะครับ นะไม่ใช่ว่า เรา ปลูกฝังยังไงเราไม่ได้ปลูกฝังเราใช้ การกระทำให้เขาเห็น นะครับแล้วเขาก็คุ้นเคยกับการทำสวน อย่าไปบอกว่าการทำสวนเป็นเรื่องหนัก การเรื่องเหนื่อยแต่การทำสวนนั้นเป็นเรื่องที่เรามีความสุขกับมันเราสนุกกับมันก็จบครับ คือการพอเพียงไม่พอเพียงมันอยู่ที่คนนะครับ นะครับถ้าถามผมว่า นี่นนท์เนี่ยมันพอเพียงทุกคนนะถ้าไม่พอเพียงเนี่ยเขาขายที่กันหมดแล้วครับ นะครับมันก็พอเพียงแล้วก็ให้อยู่ได้ก็คือเราต้องช่วยตัวเองให้มากที่สุดสิ่งที่ผมแนะนำเกษตรกรส่วนใหญ่ยุคใหม่นะครับต้องยุคใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนทำงาน ผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณจะทำเกษตรเนี่ยพออายุคุณเข้าห้าสิบเนี่ย ให้คุณเริ่มศึกษาได้เพราะอะไรไหมครับถ้าเกิดคุณมาศึกษาตอนอายุหกสิบเนี่ยคุณไม่ไหวแล้ว นะครับส่วนใหญ่พอศึกษาอายุ ห้าสิบแล้วเนี่ยศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบให้ทุกทาง เสร็จแล้วพออายุห้าสิบห้าคุณก็เริ่มลงมือ ระยะเวลาระหว่างห้าสิบห้าถึงหกสิบเนี่ย ช่วงนั้นคุณยังทำงานอยู่คุณยังมีรายได้อยู่พอคุณหกสิบปุ๊บเนี่ยผลผลิตที่คุณทำมันก็จะออกดอกออกผล คุณก็จะอยู่ได้ อันนี้คือคำแนะนำเพราะเกษตรกรที่มาหาผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแนวนี้หมด นะครับแม้แต่กลุ่มเพื่อนผมทุกคนเนี่ย ผมบอกเลยพอห้าสิบห้าให้ซื้อที่ แล้วก็เริ่มลงมือทำเพราะว่าจะได้ทันกับตอนตัวเองเกษียณ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่ทำเกษตรแบบจริงจังเนี่ยไม่มี ส่วนใหญ่แล้วเป็นเกษตรวัยเกษียณหมด ถ้าท่านเป็นเกษตรกร หรือเป็นมือใหม่อะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งถ้าท่านจะปลูกเนี่ยท่านต้องศึกษาศึกษาอะไรบ้างศึกษาดิน น้ำนะครับ ลมแดดของท่านก่อนอันดับหนึ่ง อันดับสองก็ค่อยมาศึกษาว่าเรื่องพันธุ์ ท่านจะปลูกอะไรปลูกกระท้อนปลูกทุเรียนปลูกมังคุดท่านต้องศึกษาพันธุ์เงาะท่านจะต้องศึกษาพันธุ์ว่ามันคือพันธุ์อะไรที่ดีส้มโอพันธุ์อะไรดีมันก็จะเกิดการทำเกษตรแบบละเอียดขึ้นองค์ประกอบหลักของเกษตรกรที่ดีคือองค์ความรู้ นะครับผมจึงแนะนำว่า สังเกตได้ทุกคลิปผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากปลูกทุเรียนให้มีความสุข คุณจะต้องศึกษาก่อน
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือหลักหรือแนวคิดที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับเพื่ออย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับแล้ววันนี้ครับเนื้อหาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ